เมื่อวานช่วงเวลาประมาณ4 ทุ่มนะครับผมได้รับออเดอร์หนึ่ง ซึ่งผมรับออเดอร์นี้แล้วเนี่ยปุ๊บ ก็ได้มีการแชทเข้ามาในทางของแชทลูกค้านะครับผมว่าให้มาส่งที่หมู่บ้านแห่งนี้หน้าบ้านเลขที่นี้พร้อมเบอร์โทร คราวนี้ผมก็ไปรับออเดอร์เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปส่งพอไปถึงหน้าหมู่บ้านแห่งนั้นเนี่ย พี่รปภเขาก็มาถามผมว่าไปส่งบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับผมก็บอกว่าไปบ้านเลขที่74/23ครับผมพี่รปภเขาก็ทำท่าทางแบบเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กแบบทำท่ามองนู่นมองนี่มองพวกกันเองครับผมเขาก็ถามผมอีกรอบนึงว่า ไปบ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับผมก็เลยย้ำไปเลยว่า 74/23ครับผม แล้วพี่รปภเขาก็เลยบอกผมว่า น้อง บ้านที่น้องจะไปส่งอ่ะคือมันเป็นบ้านร้างนะไม่มีคนอยู่มานานแล้ว อะไรเงี้ยปุ๊บแล้วทีนี้ผมก็เลย โทรไปหาเบอร์ที่เขาแชทมานะครับผมโทรไปต้นสายที่เขาแชทมาส่งมาให้ผมน่ะก็โทรไปปรากฏว่าเขาตัดสายผมทั้งหมด3 ครั้ง ตัดสายผมเลย3 ครั้งทีนี้ผมก็เลยบอกพี่รปภว่าผมอ่ะขอเข้าไปได้ไหม แล้วพี่รปภก็มีคนนึงเนี่ยแทรกขึ้นมาว่าบ้านข้างๆสั่งหรือเปล่าที่อยู่ในช่วง4-5 หมู่บ้านเนี่ยเขาสั่งหรือเปล่าเขากินเหล้ากันอยู่เขาอาจจะสั่งก็ได้แต่อาจจะบอก บ้านเลขที่ผิดผมก็เลยให้เขานำเข้าไปในหมู่บ้านปรากฏว่าพอไปถึงปุ๊บไม่มีใครกินเหล้าแล้วเหมือนเขาเลิกตั้งวงไปแล้วแล้วทีนี้ผมก็เลย
อืม
พูดกับพี่รปภตรงนั้นว่าแบบไหนๆก็เข้ามาแล้วผมขอเข้าไป ดูบ้านนี้เลยได้ไหมบ้านเลขที่23เนี่ยว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าถ้ามันไม่มีคนสั่งผมจะได้ส่งถ่ายรูปส่งยกเลิกออเดอร์
อืม อืม
พอผมไปถึงปุ๊บบ้านมันก็เป็นบ้านเก่าๆแบบมีต้นไม้ระเกะระกะพื้นเต็มไปด้วยใบไม้อะไรเงี้ยครับคือ
อืม
เป็นบ้านร้างแบบไม่มีคนไม่มีอะไรเลยมืดสนิทผมก็รีบถ่ายรีบถ่ายรีบเก็บภาพแล้วก็รีบออกไปหน้าหมู่บ้าน ครับผมแล้วทีนี้เนี่ยก็คือพอไปถึงหน้าหมู่บ้านนะพี่รปภหน้าหมู่บ้านเขาก็แบบเล่ามาว่าบ้านเนี้ยเคยมีประวัติ
อืมอืม
แบบมีการ คิดสั้นฆ่าตัวตายในบ้านอะไรเงี้ยนะครับผมแล้วทีเนี้ยผมก็เลยแบบอยากจะ
อืม
recheck ขอโทรอีกสักรอบนึงเพื่อเป็นการ
อืม
recheck ว่าเราจะยกเลิกออเดอร์นี้นะเพราะมันไม่มีคนรับ
ครับ ครับ ครับ
ผมโทรไปปรากฏว่ามีผู้หญิงรับสายผม
อ่า
ก็เลยพูดไปตามภาษาไรเดอร์ปกติว่า ต้องการเข้าไปส่งอาหารครับลูกค้าอยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่นะครับผม
อืม
เขาเงียบใส่ผมผู้หญิงคนนี้เขาเงียบไปประมาณ10 วิ10ประมาณ10 วินาทีแล้วทีนี้ผมก็ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมครับฮัลโหลสักพักเขาตอบกลับมาว่า แบบเสียงแข็งเลยนะพี่แบบเอาไปทำไมแบบเนี้ยพูดประมาณนี้ใส่ผมเลย
เหรอ
เอาไปทำไม แล้วผมก็
เขาบอกว่ายังไงนะ
เอาไปทำไม
เอาไปทำไม
ใช่คำเดียวประโยคเดียวสั้นๆแล้วเขาก็เงียบผมก็เงียบ แล้วสักพักหนึ่งผมก็บอกว่าที่ผมคิดในใจก็คือเขาจะถามถึงหมายถึงเลขที่บ้านหรือเปล่าเอาไปทำไม
อืม
อ่าผมก็เลยถามเขาไปว่าพอดีผมต้องการเข้าไปส่งอะครับผมเข้าไปส่งไม่ถูกผมรบกวนขอเลขที่บ้านได้ไหมครับ แล้วหลังจากนั้นคือเขาไม่ตอบผมอีกเลยเงียบประมาณ10 วิผมก็เริ่มแบบใจเสียและใจไม่ดีแล้วผมก็เลยตัดสายทิ้ง
อื
ใช่ก็เนื้อเรื่องประมาณนี้ครับผมที่เจอ
ม เขากดมาสั่งอะไรตอนนั้น
โทรมาสั่งเป็นพวกยำครับผมยำทั้งหมดสี่อย่าง
สี่อย่าง
ใช่มียำทะเลยำหมูยอ ยำหอยนางรมอีกยำหนึ่งผมจำไม่ได้ว่าคือยำอะไร
ราคาเท่าไหร่
ราคารวมมันอยู่ที่300กว่าบาทนะครับ306 บาทหรือ10 บาทนี่แหละผมจำ
อ๋อ
ใช่ใช่
แล้วเราเคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ไหม
ตั้งแต่ผมทำงานนี้มาเนี่ยผมบอกเลยว่าผมไม่เคยกลัวไม่เคยเจอด้วยเนี่ยเป็นครั้งแรกผมไปมาทุกที่อะครับที่เป็นป่ารกร้างเป็นบ้านร้างผมก็
อืม
ไม่เคยกลัวเลยนะจนมาเจอเคสเนี้ยมันเลยรู้สึกว่าแบบ มันต้องเป็นการแกล้งกันซะมากกว่าที่ผมคิดนะครับ